สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมไทยชนะเวียดนาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 ทีมชาติไทยชนะทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติไทยได้อันดับที่ 3 เหรียญทองแดง ทีมชาติญี่ปุ่นได้อันดับที่ 2 เหรียญเงิน และทีมชาติจีนได้อันดับที่ 1 เหรียญทอง ส่วนทีมชาติเวียดนามได้อันดับที่ 4 ต้องกลับประเทศมือเปล่า จากเพจวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ เอเชียนเกมปีนี้ทีมชาติเวียดนามทำได้ดีกว่ามาตรฐานของตัวเองแล้ว แต่ทีมชาติไทยนี่สิต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองเอามากๆ เป็นถึงแชมป์เอเชียแต่ได้แค่เหรียญทองแดง ถ้าเป็นทีมชาติเวียดนามคงไม่กล้ารับเหรียญทองแดง ท่านต่อไปครับ ทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นสู้ได้สูสีได้มา1เซต แต่พอเจอกับทีมชาติไทยทุกอย่างก็ drop ลงโดยอัตโนมัติประมาทเล่นไม่ออก ไม่รู้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามจะกลัวผู้เล่นทีมชาติไทยอะไรกันนักกันหนา ท่านต่อไปครับ ทีมชาติเวียดนามอุตส่าห์เร่งพัฒนาแบบก้าวกระโดดจนสามารถแซงทีมชาติเกาหลีใต้ได้สำเร็จ แต่ต้องมาหยุดต่อท้ายทีมชาติไทยเหมือนเดิม ถามสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามมันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ตอบได้เลยอีกไม่นานทีมชาติเวียดนามจะต้องแซงทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน ทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติญี่ปุ่น1-3 เซต แต่ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติญี่ปุ่น0-3 เซต เห็นได้ชัดว่าทีมชาติเวียดนามดีกว่าทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ สาเหตุที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยก็เพราะโค้ชวางแผนการเล่นผิดพลาด คิดว่าศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามไม่ด้อยกว่าผู้เล่นทีมชาติไทยแน่นอน ถ้าวางแผนและเทคนิคถูกต้องและเหมาะสมรับรองชนะแน่นอน ท่านต่อไปครับ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงสำหรับชัยชนะของทีมชาติเวียดนามที่จะมีต่อทีมชาติไทย เพราะตอนนี้ทีมชาติเวียดนามไม่ต้องพะวงกับทีมชาติเกาหลีใต้อีกแล้ว ต่อไปนี้ก็โฟกัสไปที่ทีมชาติไทยทีมเดียวได้เลย ท่านต่อไปครับ มันเป็นอะไรกันแน่ทำไมทีมชาติเวียดนามไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้สักที หรือว่าทีมชาติเวียดนามต้องคำสาปห้ามชนะทีมชาติไทย มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม ท่านต่อไปครับ แมตช์ที่ทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นยังเล่นดีกว่าแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทยเสียอีก ทำไมโค้ชและผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ไม่เอาเทคนิคและสปิริตในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นมาใช้กับแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก็อย่างที่รู้กันว่าเวลาที่ทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือผู้เล่นทุกคนจะประมาททำอะไรไม่ถูก เทคนิคและแผนการเล่นที่เคยใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านต่อไปครับ เอเชียนเกมปีนี้ถือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จมากแล้ว เหลืออีกแค่ก้าวเดียวก็จะก้าวข้ามกำแพงความรู้สึกที่ฝังอยู่ในใจทีมชาติเวียดนามมานานแสนนาน คือการเอาชนะทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ขนาดทีมชาติเกาหลีใต้ทีมชาติเวียดนามยังเอาชนะได้ แต่ทำไมทีมชาติไทยถึงเอาชนะไม่ได้ มันติดอะไรตรงไหนที่ต้องแก้ไขและปรับปรุง ทีมชาติเวียดนามต้องหาให้เจอไม่อย่างนั้นก็ชนะทีมชาติไทยไม่ได้ ท่านต่อไปครับ ขอเวลาอีกไม่เกิน 2 ปีทีมชาติเวียดนามจะต้องชนะทีมชาติไทย และจะแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ของเอเชียได้อย่างแน่นอน ทัวร์นาเมนต์นี้มันคือสัญญาณเตือนทีมชาติไทยให้เตรียมตัวเตรียมใจกับการพ่ายแพ้ทีมชาติเวียดนาม ท่านต่อไปครับ ความจริงศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามสู้ผู้เล่นทีมชาติไทยได้ แต่ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามกลัวและคิดไปเองว่าสู้ไม่ได้ อีกทั้งโค้ชและทีมงานก็ไม่เคยกระตุ้นให้เกิดผลทางจิตวิทยาทัวร์นาเมนต์หน้าเอานักจิตวิทยาไปด้วยนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามกลัวผู้เล่นทีมชาติไทยจนขึ้นสมอง เวลาเจอกันในสนามสังเกตได้จะมีอาการประหม่าเล่นไม่ออก ไม่รู้จะกลัวทำไมผู้เล่นทีมชาติไทยก็คนเหมือนกันแพ้ได้เหมือนกัน ท่านต่อไปครับ ทัวร์นาเมนต์นี้แพ้ได้ทัวร์นาเมนต์หน้าก็ชนะได้ ไม่เชื่อว่าทีมชาติเวียดนามจะไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ต้องมีสักทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติเวียดนามที่ชนะและก้าวข้ามทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ วอนผู้เล่นทีมชาติเวียดนามทุกคนเลิกกลัวทีมชาติไทยได้แล้ว ต่อไปถ้าเจอกับทีมชาติไทยก็ให้คิดว่าเป็นทีมชาติเกาหลีใต้ ถ้าทำได้อย่างนี้แข่งกับทีมชาติไทย 10 ครั้ง ทีมชาติเวียดนามก็ชนะ 10 ครั้ง ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยว่าแปลกแล้วเวลาเจอกับทีมชาติเวียดนามมักจะเล่นดีเป็นพิเศษ แต่ทีมชาติเวียดนามแปลกยิ่งกว่าเวลาเจอกับทีมชาติไทยศักยภาพมักจะ drop ลงโดยอัตโนมัติ ไม่เข้าใจทีมชาติเวียดนามจะกลัวอะไรกันนักหนาทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยเป็นถึงแชมป์เอเชียแต่ได้แค่เหรียญทองแดงถือว่าล้มเหลว ต่างจากทีมชาติเวียดนามไม่มีแชมป์การันตีแต่ได้อันดับที่ 4 ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติเวียดนามทำได้ตามเป้าหมาย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ทัวร์นาเมนต์นี้ชิงอันดับที่ 4 ทัวร์นาเมนต์หน้าต้องชิงอันดับที่ 1 และได้แชมป์แน่นอน ไม่เป็นไรถ้าทีมชาติไทยคิดว่าเหรียญทองแดงมันประสบความสำเร็จสำหรับแชมป์เอเชียก็ปล่อยเขา แต่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามมองว่าล้มเหลวนะ ท่านต่อไปครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกโค้ชทีมชาติเวียดนามมาหลายทัวร์นาเมนต์แล้ว ว่าทัวร์นาเมนต์ไหนที่มีทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันด้วยให้เอานักจิตวิทยาไปด้วย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามคลายความกังวลหายกลัวทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ เซตที่ 1 สูสี เซตที่ 2 ทิ้งห่าง เซตที่ 3 ออกทะเลมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่ทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติไทย ถ้าโค้ชและผู้เล่นทีมชาติเวียดนามจำบทเรียนนำมาแก้ไขปรับปรุง เกมมันจะไม่จบด้วยความพ่ายแพ้ของทีมชาติเวียดนามอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ ทุกครั้งที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยก็ไม่เคยจำว่าแพ้เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่แพ้ทีมชาติไทยก็แพ้ด้วยสาเหตุเดิมๆกลัวประมาทเล่นไม่ออกทำไมผู้เล่นทีมชาติเวียดนามต้องกลัวทีมชาติไทยด้วยขอเหตุผลด้วย ท่านต่อไปครับ อย่าไปโทษนั่นโทษนี่ให้เสียเวลาเปล่าสำรวจข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วแก้ไขจะดีกว่า โค้ชวางแผนผิดก็แก้ไขผู้เล่นขาดความเชื่อมั่นประมาทก็แก้ไข ส่วนแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็ต้องเลิกซ้ำเติมเวลาทีมแพ้ด้วย ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ถ้าฉันเป็นทีมชาติไทยฉันจะไม่เอาเหรียญทองแดงเพราะมันเสียศักดิ์ศรีแชมป์เอเชียและจะแกล้งแพ้ทีมชาติเวียดนามด้วย ทำไมจะให้ทีมชาติเวียดนามแจ้งเกิดไม่ได้หรือไง หรือต้องการจะกดทีมชาติเวียดนามให้อยู่ใต้เงาทีมชาติไทยตลอดไป นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ